กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับกับช่วงของขลัง วันนี้ใครที่ต้องการความรักนะครับคนอุปถัมภ์อยากได้แฟนดีๆวันนี้คุณห้ามพลาดตั้งแต่ต้นรายการจนจบรายการเลยนะครับ นั่นคือเรื่องราวของเครื่องรางนางเงือกนั่นเองนะครับวันนี้เอ็มอยู่บ้านอาจารย์ก็บ้านพุทธบารมีนพเก้าเรื่องราวความลับการบูชาข้อห้ามในสายเครื่องรางนางเงือกจะเป็นยังไงวันนี้รายการเรามีคำตอบติดตามรับชมได้ในรายการได้เลยครับ
นางเงือกเป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่งตามความเชื่อนิยายปรัมปราเกี่ยวกับน้ำ โดยมากจะเล่ากันว่าเงือกนั้นเป็นสัตว์ครึ่งมนุษย์ มีส่วนครึ่งท่อนบนเป็นคน ส่วนครึ่งท่อนล่างเป็นปลา มักปรากฏตัวขึ้นเหนือผิวน้ำ มือหนึ่งถือหวีสางผม มือหนึ่งถือกระจก ในหลายประเทศทั่วโลกมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานเงือกมากมาย แต่เดิมนางเงือกอาจจะเป็นธิดาของพวกเคลชาวไอริชโบราณ แต่บางครั้งนางเงือกก็ได้รับสมญานามว่าพรหมจารีแห่งทะเล มีลักษณะสวยงาม กระจกของนางเงือกคือสิ่งที่แทนวงพระจันทร์ และผมที่สยายยาวคือสาหร่ายทะเลหรือรังสีบนผิวน้ำ ตามตำนานของไทยเล่ากันว่าเงือกนั้นมีหน้าเล็กกลมเท่างบน้ำอ้อยผมยาว วันดีคืนดีกลางคืนเดือนหงายจะขึ้นบกมาหวีผมด้วยหวีทอง บางทีก็ใช้กระจกทองส่องหน้าด้วย ถ้ารู้สึกว่ามีใครเข้ามาใกล้ตัว จะโจรลงน้ำดำหนีไป ทิ้งหวีและกระจกทองไว้ ถ้ามีผู้พบเห็นกระจกทองแต่เก็บไว้ไม่ทิ้งลงน้ำคืนเงือก เงือกจะมาเข้าฝันทวงของคืน ถ้าไม่ให้ก็จะถูกปลิดดวงวิญญาณไป หรืออาจถูกฉุดตัวจมน้ำไปขณะที่ลงไปอาบน้ำในที่แห่งนั้น ความเชื่อเกี่ยวกับประเพณีทอดกฐินของไทยและธงนางเงือกมีความหมายที่แฝงไว้ สะท้อนถึงเสน่ห์แห่งความงาม ชวนให้หลงไหลเคลิบเคลิ้ม ตัวแทนหญิงสาวหมายถึงความหลง ตามความเชื่อระบุว่าอานิสงส์จากการถวายผ้าแก่พระภิกษุสงฆ์จะส่งผลบุญให้มีรูปงาม
ผมเรียนวิชาสายอีสานโบราณมาครับ เป็นวิชานางมัจฉา ทางภาคกลางเขาก็เรียกนางเงือกครับ มีความพิเศษอะไรก็คือเป็นเกี่ยวกับความรักวิชานี้ก็คือเป็นวิชาตอบสนองคนที่ขาดคู่แล้วก็คู่ครองที่ไม่ดีคนไหนได้ของที่เสกด้วยวิชานี้ไปก็คือจะได้คู่ครองที่มันดีคู่ครองที่มันอุปถัมภ์ค้ำจุนเราได้อ่าใครไปไหนคนก็รักไปไหนคนก็เมตตา เงือกเนี่ยก็คือเป็นเทพที่อยู่ในน้ำการปลุกเสกที่จะให้ มีจิตวิญญาณหรือมีตัวตนที่สามารถที่จะมาช่วยเหลือคนได้หรือสามารถที่จะมาปกปักรักษาเราได้ก็คือต้องปลุกเสกที่น้ำคนที่จะสร้างคนที่จะทำหรือคนที่จะเสกต้องมีความเข้าใจก่อน ต้องมีความรู้ก่อน อ่าต้องรู้ว่า ใช้อะไรเสกยังไงที่ไหนตำแหน่งไหนวันไหนที่สำคัญเลิกครับ ลักษณะเครื่องรางที่จะเป็นนางเงือกก็คือมีทุกลักษณะเลยก็คือเป็นรูปลักษณ์ที่เป็นรูปนางเงือก อ่ามีผู้หญิงเป็นรูปผู้หญิงที่หางเป็นปลาถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็มีทุกภาคเลยแหละก็คือสังเกตตามวัดไหมเวลากฐินน่ะก็จะมีรูปธงธงนางปลาอ่าก็เปรียบเสมือนธงนางเงือกนั่นแหละ ข้อห้ามสายผมส่วนมากจะไม่เน้นข้อห้ามครับก็คืออันไหนที่มันข้อห้ามเยอะผมจะไม่เรียนการบูชาก็คือบูชาเหมือนทั่วไปก็คือบูชาด้วยของที่สวยงามก็เป็นลิปสติกพวกน้ำหอมพวกอะไรก็ได้สิ่งที่ผู้หญิงชอบ ห้ามบนนะครับให้ขอ เครื่องรางนางเงือกเหมาะกับใครเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความรักอาชีพที่ต้องการคนมาหา ต้องการคนมาดูแล ก็อาจจะเป็นค้าขายก็ได้เราอธิษฐานขอค้าขายก็ได้ เคล็ดลับในการบูชาก็บูชาที่ที่แจ้งเราอยากเรียกคนเราก็ต้องให้คนเห็นถ้าเป็นจี้เราก็ห้อยติดตัวเราถ้าเป็นพวกล็อกเก็ตเราก็ห้อยติดตัวเราองค์ตั้งก็ห้อยไว้ที่หน้าร้านหรือว่าที่ที่ที่มันเหมาะสมจะต่ำกว่าพระสิบวันเราบูชาน้ำเราใส่แก้วไว้ถ้าน้ำมันลดเราก็เติม
เรื่องราวของของขลังไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในเทปหน้าเอ็มจะเดินทางตามหาเครื่องราง รับรองได้ว่าเด็ดไม่แพ้ครั้งนี้แน่ๆ
สำหรับใครที่ต้องการท้าวเวสสุวรรณทางรายการศุกร์ขลังได้จัดทำอย่างครบชุด สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม แปด เก้า แปด เก้า